สูงกว่า Honda Jazz กว้างกว่า Honda City Hatchback สวัสดีค่ะ เซลล์มะนาวจากเพจเซลล์มะนาว Honda ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ 10 มีนานะคะ ก็คือรถยนต์ Honda WRV ใหม่ค่ะ Honda WRV ใหม่ เท่สปอร์ตโฉบเฉี่ยว ด้วยขุมพลัง 1.5 ลิตร iVTEC ให้แรงม้าสูงถึง 121 แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 16.7 กิโลเมตรต่อลิตร มีจำหน่ายทั้งหมดด้วยกัน 2 เกรด รุ่น RS และ SV ดีไซน์การออกแบบของรถยนต์ด้านหน้า รุ่น RS กระจังหน้าโครเมียม แบบสปอร์ตพร้อมสัญลักษณ์ RS ไฟหน้าและไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในเวลากลางวันแบบ LED ไฟตัดหมอกแบบ LED ไฟเลี้ยวแบบ Sequential รุ่น RS ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมพับเก็บให้อัตโนมัติเมื่อล็อกรถ มี Honda Lane Watch เสาอากาศแบบครีบฉลามมีมาให้ทุกรุ่น มือจับประตูด้านนอกสีเดียวกันกับสีรถยนต์ ความสูงจากใต้ท้องรถยนต์สูงถึง 220 มิลลิเมตร ด้านท้ายของรถยนต์ไฟท้ายเป็นแบบ LED มาพร้อมกับสัญลักษณ์ RS มีกล้องส่องภาพด้านหลังสามารถปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับ บริเวณที่เปิดท้ายรถยนต์มีปุ่มล็อกรถ ห้องสัมภาระท้ายกว้าง สามารถจุได้ถึง 380 ลิตร กรณีที่ยังไม่พับนะคะ แต่ถ้าพับเบาะทั้งสองข้างแล้วสามารถจุได้ถึง 860 ลิตร เบาะสามารถพับได้ 60-40 ค่ะ เบาะนั่งแถว 2 มีพนักเท้าแขนให้ด้วยนะคะ เบาะนั่งเป็นเบาะหนังตกแต่งด้วยผ้าและด้ายสีแดง มีช่องจ่ายไฟสำรอง 1 ตำแหน่งให้บริเวณด้านหลัง ภายในสีดำ ทุกเกรดมีเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing มาให้ถึง 6 ระบบ ภายในมีคิ้วบันไดมาให้จากโรงงานแล้วค่ะ บริเวณแผงประตูด้านข้างก็ตกแต่งด้วยหนังและผ้าด้ายสีแดง เบาะหนังสีดำ ตกแต่งด้วยผ้าและด้ายสีแดง เบาะนั่งคนขับไม่ปรับไฟฟ้า มีพนักเท้าแขนด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้ว ที่พวงมาลัยมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง และเปิดปิดระบบ ACC รุ่น RS มี Paddle Shift การสวิตช์ไฟหน้าจะอยู่บริเวณขวามือ สามารถเปิดปิด Honda Lane Watch ได้ด้วยนะคะ ถัดมาหน้าจอเครื่องเสียงเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มี Air Auto Max Cool ให้ด้วยค่ะ ช่องจ่ายไฟสำรอง 1 ตำแหน่ง USB ด้านหน้า 2 ตำแหน่ง ที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งด้านหน้าค่ะ เกียร์ CVT พร้อมเกียร์ S เบรกมือ พนักเท้าแขนนั่งหน้าสามารถเก็บของได้เยอะนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้าจะเป็นแบบ Piano Black รุ่น RS ตกแต่งด้วยสีแดง กระจกมองหลังแบบตัดแสง ไฟส่องสว่างภายในรถ ม่านบังแดดมีกระจกให้ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ รุ่น RS ลำโพง 6 ตำแหน่ง บริเวณที่เปิดฝาถังน้ำมันและฝากระโปรงรถด้านหน้า สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจ Honda WRV สามารถเข้ามาชมตัวจริงได้ที่โชว์รูมโคราช Honda ตรงข้ามเซฟวัน สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถก่อน 31 พฤษภาคมนี้ ฟรีประกันภัยชั้น 1 และดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.29% พิเศษ รับชุด Modulo Sport Collection มูลค่า 2,285 บาท เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ